สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทีมงานดรทีวีกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้ลงพื้นที่มายังจังหวัดระยองนะคะเพื่อที่จะมาสอบถามถึงความต้องการเกี่ยวกับการเสนอโครงการต่อคณะรัฐมนตรีที่จะลงมาสัญจรอย่างพื้นที่ภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรีนะคะว่าจังหวัดระยองได้มีการเตรียมเสนอโครงการอะไรในการเสนอในครั้งนี้บ้างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะผู้ที่จะมาตอบกับเราได้เป็นอย่างดีนะคะท่านเป็นพ่อเมืองจังหวัดระยองค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะคุณเสนีจิตตเกษมค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านผู้ว่าก่อนนะคะในส่วนของความรู้สึกส่วนตัวนะคะว่าในส่วนของคณะรัฐมนตรีที่จะลงมาประชุมในพื้นที่ภาคตะวันออกท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยคณะรัฐมนตรีจะได้มีโอกาสมาสัมผัส กับสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชน
ค่ะ
ประกอบกับพื้นที่จังหวัดระยอง และพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาตามแนวชายฝั่ง ในส่วนที่เป็นภาคอุตสาหกรรม และก็ภาคเกษตรกรรม และก็การท่องเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งถือว่าการมาครั้งนี้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ค่ะและทีนี้ในส่วนของภาพรวมในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งจุดดีและก็จุดที่ต้องการพัฒนาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
คือจังหวัดระยองเนี่ยเราเรียกว่าเศรษฐกิจ3ขา คือมีทั้งด้านการอุตสาหกรรม
ค่ะ อุตสาหกรรม
ซึ่งจะทำเงินรายได้ให้กับประเทศเนี่ยเป็นจำนวนมากจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและอุตสาหกรรมหนัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ซึ่งขณะนี้นักลงทุนก็สนใจที่จะมาลงทุนในจังหวัดระยองนะครับ ล่าสุดก็มีบริษัทจากมหานครเซี่ยงไฮ้
ค่ะ
ซึ่งจะมาก่อสร้างโรงรถยนต์ MG อย่างนี้เป็นต้นนะครับในยกตัวอย่าง ในส่วนของภาคเกษตรกรรมเนี่ยจังหวัดระยองก็จะมีจุดแข็งก็คือเรื่องของความหลากหลายทางการเกษตร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้ที่สามารถผลิตและส่งออกได้นะครับ
ค่ะ
รวมทั้งพื้นที่บางส่วนก็มีผลไม้ที่สามารถทำเป็น ผลไม้ที่เป็นอาหารกระป๋อง หรือเป็นผลไม้กระป๋องส่งออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในรวมความแล้วเนี่ยนะครับในแง่ของภาคเกษตรกรรม ถือว่าเป็นจุดเด่นของจังหวัดระยอง อีกส่วนหนึ่งคือภาคการท่องเที่ยวนะครับจังหวัดระยองนี่ก็ถือว่า
ค่ะ
เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย มาอันดับหนึ่งนะครับขณะนี้ในเกาะเสม็ดเนี่ยและพื้นที่จังหวัดระยองไม่ว่าจะเป็นหาดแม่พิมพ์แม่ลำพึงเนี่ยถือว่าเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งภายในและภายนอกประเทศ
ค่ะ เท่ากับว่า3ขาที่ท่านผู้ว่ากล่าวมาคือในส่วนของอุตสาหกรรมในส่วนของเกษตรกรรมแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดเด่นของจังหวัดระยองทั้งสิ้นเลยและในส่วนไหนที่ท่านผู้ว่าอยากจะนำเสนอในการพัฒนาโครงการต่างๆอยากจะเสนอบ้าง
ครับ ใช่ครับ คือจุดด้อย ของเราก็คือเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
เรื่องของมลภาวะที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม เรื่องของการท่องเที่ยวที่ยังไม่มีระบบที่ดีรวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวต่างๆอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนที่จะเสนอไปยังรัฐบาลในการที่จะแก้ไข
ค่ะ ค่ะนอกจากเรื่องของการท่องเที่ยว